สวัสดีค่ะ แบมจากเพจสอนชงกาแฟสร้างรายได้บายชนทิชานะคะ วันนี้นะคะแบมจะมาสอนชงสูตรนมสดร้อนคาราเมลค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ 1. นมสดร้อนค่ะ 2. คาราเมลค่ะ นมสดแบมใช้เป็นของเมจิฝาสีน้ำเงินนะคะ และซอสคาราเมลแบมใช้เป็นของแอโร่ค่ะ วิธีการทำให้นมร้อนนะคะ แบมนำนมไปอุ่นในหม้อนะคะ วิธีการชงค่ะ แบมจะใส่นมสดไปที่ 100 ml ค่ะ จากนั้นตามด้วยซอสคาราเมล 10 ml ค่ะ หรือถ้าใครชอบหวานให้เพิ่มเป็น 15 ml นะคะ จากนั้นก็ชงทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเปิดร้านกาแฟโบราณนะคะ สามารถทักแชทแบมได้เลยนะคะ แบมมีทั้งคอร์สออนไลน์และหนังสือรวมสูตรนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้แบมด้วยนะคะสำหรับวันนี้แบมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ